ช่วงที่หนึ่งแขก วี ไอ พี กับน้ำดื่มสยาม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทางรายการเรานะครับได้รับเกียรติจาก rock star ชื่อดังของเมืองไทยซึ่งผมบอกได้เลยครับว่า rock star ท่านนี้ท่านเป็นดาวค้างฟ้าเลยผมเห็น rock star ท่านนี้ตั้งแต่อู้ยผมตัวแค่นี้เล็กๆเลยนะครับปัจจุบันนี้ รูปร่างหน้าตาน้ำเสียง ยังเหมือนเดิมเลยครับไม่ผิดเพี้ยนสมัยที่ผมเห็นตั้งแต่ผมยังเด็กๆและ ท่านนี้ครับนั่งอยู่ทางด้านซ้ายมือผมนะครับพี่หรั่งร็อกเคสตราครับสวัสดีครับพี่หรั่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้พี่หรั่งทำไม save ร่างกายมาเหรอครับทำไมเหมือน แหม เหมือนตอนผมเป็นเด็กๆเลย
<laughs> ไม่ก็แบบซุกซนนะเป็นหนุมาน
ครับ ครับ
เขาเลยแบบ ปีนต้นมุงต้นไม้ไว้นั้นก็เลยยังหุ่นเหมือนลิง
อ่าตอนนี้
<laughs> แล้วกินระวังฮะกินระวัง
อ่านะครับตอนนี้ แน่นอนเลย
ครับผม
คนเราเนี่ยพออายุมากขึ้น
ครับ
เสียง ต้องเปลี่ยนพี่หรั่งมีวิธีการดูแลเสียงยังไงทำให้เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ก็ ทำได้ปกติสายกลางตามหลักพระพุทธศาสนา
ครับ
แต่ว่าในกลางของผมเนี่ยค่อนข้างเอนมาทาง น้อย
อืม
ในเรื่องที่ เอ่อเป็นสิ่งที่เข้ามาในร่างกายที่เป็นพิษ
ครับ
น้อย
ครับ
แทบไม่มีเลยไม่จำเป็นก็ไม่ปาร์ตี้เลย
อ่าผม
ไม่ไม่ดื่มไม่สูบ
อ่า
ประมาณนั้นนี่คือข้อแรกข้อที่สองคืออะไรที่เข้าปากใช้สติในการตัดสินใจว่าเข้าไปเพื่ออะไร
ครับ ครับ
แล้วเกินเวลาก็ กินไปจะไปใช้งานอะไรแต่ถ้า
อืม
เออหลังจากคอนเสิร์ตหิวมากจริงๆก็อาจจะเติมมากบ้างในหลัง
ครับ
เวลาหลังคอนเสิร์ตแล้ว
ครับ
แต่ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยก็จะหกโมงเย็นก็จะเลิกทานเลย
อ่าฮะ
ครับแล้วก็ เออลูกสาวก็ ทำเครื่องสำอางต่างๆที่เป็นพรีเซนเตอร์เขาไปโฆษณามาก็เอามาให้ป้า น้องเมทันอ่ะผมก็นี่กลางคืนนะนี่กลางวันผมก็ทาหมดอย่างที่เห็นนะครับก็ได้มาประมาณหนึ่งเท่านั้นเองแต่ก็
อืม
ยังแก่อยู่ดีเพราะว่าตาก็เริ่มมองไม่ค่อยเห็นนี่ถอดแว่นตาแข่งกับพิธีกรอ่ะเห็นพิธีกรไม่ใส่
<laughs> อุ้ย ผมผมเคยไปคุยกับผู้ที่เขาใช้เสียงไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรือผู้ประกาศเนี่ย
ครับ ครับ
หรือนักร้องเองก็ตามเขาบอกว่าการสูบบุหรี่เนี่ย มันเป็นต้นตอของเสียงแหบจริงไหมพี่หลังว่าจริงไหม
ผมว่าเส้นเสียงเนี่ยตอนนี้ผมแหบเพราะว่า
ครับ
พอเราอายุเยอะปุ๊บมันก็จะหย่อนยานลงมา
ครับ
หลอดลม
อ่าครับ
ลมมันก็จะ หย่อนลงมามันก็จะแหบแต่บางทีแหบเสน่ห์ก็มีนะแบบรอสจวน
รสด้วย
ผมกลับชอบเสียงผมตอนนี้กว่าตอนเด็กเพราะตอนเด็กจะมีแหลมอย่างเดียวเป๊ะอย่างเดียวแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความสุขุมนุ่มลึกในเสียง
ครับ ครับ ครับ
ผมพอใจกว่าอารมณ์ก็ได้กว่าผมก็เลยอัดเพลง เก่าๆนะมามาใหม่ แล้วก็ทำให้มันดนตรีให้มันทันสมัยร่วมรุ่นนี้ ก็ก็รู้สึกได้ว่าทุกคน happy แต่ผมยังไม่ได้ออกวางเลยนะครับ
ครับ
ก็คือมีใครอยากฟังฟรีก็เข้าไปใน ร็อกเคสตรา Official ประมาณนั้น หรั่งร็อกเคสตรา
ครับ
Official ฟังฟรีๆครับ ร็อกเคสตราแบนด์ประมาณนั้น
อ่าฮะ พี่หรั่งสังเกตไหมครับว่าผลงานเพลงของพี่หรั่งเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ย
ครับผม
น้องๆเนี่ยเขารู้จักทุกคนเลย รักเธอประเทศไทยพระจันทร์สีส้ม
คิดถึง ส้มคิด
เอ่อคิดถึงอะไรเนี่ย โอ้โห
วิ่ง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 ไป
ทำไมทำไมมันถึงเป็นอมตะพี่หรั่ง
ก็นักร้องเป็นตัวที่ ก็อย่างที่เห็นอยู่คือว่า
ครับ
งานการกุศลก็จะนึกถึงผมเป็นอันดับแรกแต่เวลางานจ้างที่ได้เงินเนี่ยเขาจะนึกถึงนักร้องอื่น
เลยครับ
แต่ว่าก็เป็นข้อดีผมอยู่ตามแนวพระบาทก็คือว่าเราต้องให้เขาก่อน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะคืนทีหลังทุกวันนี้ก็เลยไม่ตายก็มีเพลงโฆษณามีงานที่เป็นงานผู้ใหญ่ให้เรายังคงมีงานอยู่ไม่เดือดร้อน ก็เลยยังยังคงอยู่ได้แล้วเพลงของเรามันไปเข้ากับสถานการณ์
อ่าครับ
ในปัจจุบันได้นี่คือสิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้อย่างที่สามก็คือเสียงเรายังร้องคีย์เดิมอยู่
ครับ
อย่างที่สี่มีการพัฒนาทันโลก นานาอารยประเทศของต่างประเทศเพราะว่าผมเปิดโรงเรียนสอนดนตรีร็อกเคสตราอะคาเดมี่หรือว่า เพลงที่เป็นคลาสสิก นอกนั้นก็จะเป็นเพลงภาษาอังกฤษที่ดังอยู่ในโลก ออนไลน์ปัจจุบัน ก็จะทันยุคทันสมัยและแถมมีประวัติศาสตร์ ของดนตรีอันนี้คือแล้วก็ยังอยู่กับเด็กๆนี่ก็เลยทำให้เรายังคงอยู่ได้ในโลกยุคปัจจุบันครับ
ครับ ความรู้สึกของพี่หรั่งเนี่ย เอ่อในช่วงแรก
ครับ
เอาผมยกตัวอย่างเพลงรักเธอประเทศไทย
ครับ
ในช่วงแรกเลยที่ออกมานะครับ กับในช่วงปัจจุบันเนี่ยโหกี่ปีอะผมว่าต้องมี ยี่สิบกว่าปี
ก็กว่าครับ
อีกไหม
ร็อกเคสตราเพิ่งจะ เอ่อครบรอบสี่สิบปีไปเมื่อปีที่ต้นปีที่แล้ว
อ้าว
สี่สิบปีไปแล้วครับ
ครับก็ประมาณสี่สิบปีสำหรับเพลงนี้
สี่วิ่ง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 ไป
อ่า
โลงศพอะไรเงี้ย
น่า
พระจันทร์สีส้มอะไรสี่สิบปีคิดถึงนี่ก็สามสิบกว่า
ครับสี่ ครับ
รักเธอประเทศไทยนี่ก็สามสิบกว่า
อ่าสามสิบกว่าปีที่เพลงเนี้ย ครั้งแรกที่ออกมา กับในปัจจุบันเนี้ย
ครับ
พี่หรั่งมีความรู้สึกว่า เทียบกันในช่วงนั้นกับช่วงนี้
ครับ
เมื่อเราได้ยินเพลงนี้ในปัจจุบันเนี้ยแล้วคนร้องกันทั้งประเทศอ่ะ ความรู้สึกเป็นยังไงพี่หรั่ง
ก็เห็นแล้วหลายเพลงเป็นเพลงที่นักเรียนเอาไปประกวดกัน
ครับ
บางครั้งเราก็ไปเป็นกรรมการนั่นแหละ
อือฮึ
ก็มีความภูมิใจว่าเออเราเป็นบทเพลงที่เขาเอาไปประกวด เพราะว่ามันมี skill ที่ท้าทายสำหรับนักร้องและนักดนตรีเพราะนักดนตรีของร็อกเคสตราก็เกิดทันกันนะจำได้เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าผมเลือกเอาดาวในยุคนั้นที่เป็น
ครับ
คนเก่ง ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์กีตาร์เบส
ครับ
กลองหรือว่าคีย์บอร์ด ก็จะเป็นคนที่เป็นรุ่นพี่ผมทั้งหมดเลยที่เก่งในยุคนั้นผมเป็นคนมารวมรวมดาวเข้ามาเนี่ยเป็นร็อกเคสตราเพราะฉะนั้นดนตรีก็ค่อนข้างจะ
ครับ
มีความเป็นคลาสสิกร็อกไม่ได้เป็นร็อกเฮฟวี่เมทัลอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องยกความดีให้กับพี่ๆเหล่านั้นก็เลยทำให้ เพลงยังคงอยู่ครับ
ครับ ผมทราบมาว่าก่อนที่จะเข้าวงการเนี่ย
ครับ
พี่หรั่งรับราชการอยู่ใน
กองทัพเรือ
ดุริยางค์ทหารเรือ
ผมเรียนดุริยางค์กองทัพเรือมาจบจะถูกส่งไปสัตหีบ
ครับ
แล้วก็ไปลาออกที่นั่นแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้ออกเพราะว่า ก็มาเป็นนักร้องของวงออเคสตราราชนาวี
ครับ
ซึ่งเพื่อนผมเป็น conductor เป็นหัวหน้ากองทั้งฐานทัพเรือกรุงเทพและฐานทัพเรือสัตหีบก็ห้องเดียวกันมันก็เลยอุ้มชูกันอยู่แล้วท่านมาชมคอนเสิร์ตกาชาดเจอผมก็เลย ผมก็ได้รับงานพิเศษตอนที่ช่วงกำลังดังๆ ก็ไปร้องให้ท่านฟังทุกคืนวันเสาร์ที่หัวหินแล้วก็แล้วแต่แปรพระราชฐานไป ก็ได้รับใช้ท่านอยู่เป็นสิบปี ก็ ก็ก็เรียกว่ามันก็เลยหล่อหลอมให้ผมเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือต้อง ต้องเป็นคิดเรื่องที่ที่มันเกิดประโยชน์กับประชาชนนะครับ
โอ้อันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
ใช่ผมผมรู้สึกอย่างนั้นที่ท่านทรงชุบเลี้ยงด้วยครับ
ที่ที่ ครับเพราะฉะนั้น
ให้ให้เงินเดือนผมพูดตรงๆให้เงินให้เงินทุกครั้งท่านไม่เคยให้เราไปถวายงานฟรี
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ก็เนี่ยก็เป็นความว่าเราต้องตอบแทนตอบแทนอย่างที่เห็นผมในทุกรายการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่า ผมคิดว่าผมทำด้วยความว่ากตัญญูต่อท่าน ไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นที่จะ ทำร้ายหรือคิดว่าจะไปทำร้ายให้บ้านเมืองไม่ดี อยากเห็นบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองครับ
สิ่งที่พี่หรั่งเนี่ยได้รับจากพระองค์ท่านมานะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าเป็นเป็นความรู้สึกที่ผมทราบว่าปัจจุบันเนี่ยพี่หรั่งก็ได้นำเอาเสียงเพลง ไปช่วยที่มูลนิธิครอบครัวพอเพียงด้วยใช่ไหมครับที่ว่า
ใช่ใช่ครับ
ได้ได้ลงไปยังพื้นที่โรงเรียน
ครับ
แล้วก็ร้องเพลงความฝันนั้นสูงสุด
จุดใช่
รักเธอประเทศไทยหรือสิ่งต่างๆแล้วก็
ประเทศไทย เราสู้ให้รู้ถึงบรรพบุรุษที่ได้เสียสละต่อประเทศชาติอย่างไร
อ่า ครับ
แล้วก็ยังมีเยอะครับดาบของชาติเนี่ยก็เป็นเพลงของกองทัพเรือ
ครับ
ของพระองค์ท่านแล้วก็มีรักชาติยอมสละแม้ชีวิตก็ของประเทศอะไรเงี้ยเขาร้องเพลงของทุกพระองค์ที่ความหมายเกี่ยวกับหลักประเทศชาติ
ครับ ครั้งแรกเลยความรู้สึกแวบแรกเลย ที่พี่หรั่งลงพื้นที่แล้วไปเจอน้องๆนะครับแล้วร้องเพลงเหล่านี้ให้น้องๆฟังเนี่ยแล้วน้องๆเขาร้องตามเนี่ย
ครับ
เป็นยังไง
ก็
ความรู้สึกเลย
ดีใจมากดีใจมากครับ
ดีใจไหม อ่า
ก็เกิดจากคุณครูซึ่ง เอ่อเราก็ได้ประสานและก็ทำงานร่วมกันมานาน ก็จนเกิดเป็นผลที่เห็นแต่ก็เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจคือเราก็ทำได้เท่าที่ ทรัพยากรมีอยู่
ครับ
เพราะเราไม่ได้เป็น องค์กรที่เป็นภาครัฐสนับสนุนใดๆเราทำด้วยหัวใจทำกันเองก็มีพ่อค้าประชาชนคนนู้นคนนี้มาสนับสนุนคนละเล็กละน้อยก็เลยทำให้เรายืนอยู่ได้และพี่หลังก็อยู่ได้ ก็เลยคิดว่าก็ทำเท่าที่เราทำได้ครับ
ครับพี่หลังเคยวาดภาพไปไหมว่าสิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยนะครับแน่นอน income ที่เข้ามาเนี่ยทำเหมือนน้องๆนักเรียนเนี่ยลงพื้นที่มันแทบจะไม่มีอยู่แล้วใช่ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเราเคย
อ๋อไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้อยู่ เรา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 ได้บารมีจากที่บอกฮะมาได้งานข้างเคียง
วางเป้าหมายไหม ครับ
ผู้ใหญ่ท่านไหน นึกนั่นก็ จ้างผมไปร้องอันนี้คือรายได้จริงที่อยู่ได้แล้วก็
ครับ
นักเรียนที่มาเรียนเราก็ไม่ได้เอาเงินอะไร
อ่าครับ
ประมาณนั้นก็ก็อยู่ที่ว่า เอ่อทุกคนเขาสนับสนุนเราโดยทางอ้อมครับ
ครับอันนี้อันนี้คืออานิสงส์เลยนะที่เราได้ไปช่วยน้องๆนักเรียน
ครับที่ ใช่ครับใช่จากอานิสงส์นี่แหละตรงกับที่ถามครับ
ครับ ครับ
ก็เลยต้องพูดอธิบายเล็กน้อย
ครับ
ว่าบางทีการให้ไปเนี่ยเราได้คืนแน่ๆเออมันตรงตามหลักอยู่แล้วครับ
อ่าฮะ ครับ นี่คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผมครับ
ที่พี่หลังนำมาใช้
ครับผม
นะครับแล้วก็ เคยมีความคิดไหมว่าเราจะทำเป็นอาจจะเป็น Music Academy เนี่ยตามโรงเรียนต่าง
อ๋อก็เอ่อทางครอบครัวพอเพียงเขาทำผมก็ไปร่วมกับเขาอยู่แล้วเพราะว่าผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปเติมส่วนที่ขาด
ๆครับ ครับ
ให้สังคมและ มูลนิธิต่างๆหรือว่าองค์กรต่างๆที่คิดตรงกับเราเรายินดีไปร่วมไม่ใช่เราปิดกั้นว่าเราต้องอยู่เป็นคนของใคร
ครับ อ่า
เพราะว่าเราไม่ได้รับเงินเดือนใครเราไม่ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์จากใครเพราะฉะนั้นถ้าใครทำเรื่องที่เรา happy ก็คือเรื่องของเยาวชน ให้ความรู้เยาวชนรักชาติและสถาบันอันเป็นที่เคารพของเราเราก็ยินดีไปร่วมมือตราบเท่าที่เรายังมีพลังไปได้เหมือนกับพี่นี่แหละ
ใช่
เออ
สุดท้ายเลยตอนนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆเยาวชน
ครับ
เขาอยากที่จะมาเรียนดนตรีกับครูหลังผมใช้คำว่าครูหลังนะ
พี่หลังเออใช่
น้องๆเรียกครูหลังใช่ไหมครับ
ก็ต้องอาจารย์ติดต่อมูลนิธิมาก็ได้หรือติดต่อพี่ก็ได้
อ่าทีนี้ให้พี่หลังเนี่ยฝากเลยนะครับฝากว่าถ้าใครอยากจะเข้ามาเรียนกับพี่หลัง
เออ
ติดต่อผ่านทางไหนครับ
ก็เรียนกับพี่หลังก็มา Rockestra Academy เลยตรง search เข้าไปในเพจ นะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของโรงเรียนต่างๆอันนี้น่าน่าจะต้องออกไปนอกสถานที่ก็ให้ติดต่อทางมูลนิธิครอบครัวพอเพียงนะครับ ก็ในเพจใช่ไหมมี
ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับว่า
มี ครับ
ติดต่อตรงกับพี่หลังที่ไหนโรงเรียนที่ไหนเดี๋ยวจะขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับ
โรงเรียนต่างๆใช่ ก็ไปสอนดนตรีสอนเพลงที่พี่หลังถนัดนี่แหละ
อ่า ครับ
เพลงปลุกจิตสำนึกให้รักประเทศชาติทุกเพลง
ครับ
เพลงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ มีความหมายเกี่ยวกับรักชาติ
ครับ
พี่หลังก็ยินดีไป ไปสอนให้โดยที่คุยกับมูลที่พอเพียงเลยครับเพราะว่าซึ่งเขาก็ไม่ได้เอาอะไรคุณครูทุกท่านอยู่แล้วครับ
ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่านี่แหละครับคือความลับสุดยอดของพี่หรั่งนะครับว่าทำไมพี่หรั่งร็อกเคสตราถึงได้อยู่ยงคงกระพันจนถึงทุกวันนี้โดยที่รูปร่างหน้าตา แทบจะไม่เปลี่ยนเลยนี่คือจิตอาสาความเป็นผู้ให้ทางด้านเสียงเพลงกับน้องๆเด็กและเยาวชนที่ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับที่พี่หรั่งได้
อยู่ อยู่กับครอบครัวพอเพียง
อยู่กับครอบครัวพอเพียงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หรั่งอย่างสูงนะครับ
ครับผม <laughs> ต้องขอบคุณเหมือนกันนะครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอให้สำเร็จนะครับทุกอย่างที่คิด
ครับผม
<laughs> ผมรู้ใจเขาครับ
ครับ ช่วงที่สาม Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังโรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดาในเขตดอนเมืองนะครับซึ่งวันนี้มีพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู สถานศึกษาปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้มีภาคีเครือข่ายเข้าร่วมต่างๆมากมายจะมีใครเข้าร่วมนั้นเดี๋ยวติดตามผมมาและที่สำคัญครับวันนี้ครับ พี่หรั่งร็อกเคสตราครับได้มาร่วมทำกิจกรรมในวันนี้ด้วยส่วนจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นผมขออุบไว้นิดหนึ่งนะครับพี่หรั่งมาในนามของมูลนิธิครอบครัวพอเพียงครับเอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะเข้าไปชมภาพบรรยากาศในงานเดี๋ยวเรามาฟังความเข้มแข็งของน้องๆดอนเมืองจาตุรจินดาว่า เขามีความเข้มแข็งอย่างไรในการที่จะต่อสู้กับบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ลูกดอนเมืองจาตุรจินดา ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
ครับท่านผู้ชมครับ และที่ยืนอยู่ทางซ้ายมือผมนะครับท่านเป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดาครับสวัสดีครับท่านผอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับท่านผอครับโอ้ตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นที่ที่แพร่หลายเข้ามาในโรงเรียนเลยนะครับ
มากค่ะ
ทางโรงเรียนของผอเนี่ยได้วางนโยบาย เรียกว่านโยบายเหล็กเลยในการป้องกันน้องๆจากบุหรี่ไฟฟ้าอย่างไรบ้างครับ
อืม อ๋อ ได้เลยค่ะ ในเรื่องของนโยบายในการป้องปรามบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อไม่ให้เข้ามาสู่ลูกๆนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยนะคะ ทางโรงเรียนนอกจากจะออกมาตรการเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว ก็ยังได้ดำเนินการในมาตรการที่เป็นแนวปฏิบัติเนี่ยสามด้านค่ะ ด้านแรกค่ะ ก็จะลงสู่ตัวผู้เรียนค่ะ การลงสู่ตัวผู้เรียนเนี่ยนะคะ ก็จะมองไปในเรื่องของข้อที่หนึ่ง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้หลักสูตรสถานศึกษานะคะ บูรณาการกับทุกๆกลุ่มสาระค่ะ ในการที่จะให้ทั้งความรู้ให้รู้ถึงโทษและพิษภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ให้เขารู้และตระหนักในทุกๆบริบทของสาขาวิชา ส่วนกิจกรรมที่สองเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ บูรณาการนอกห้องเรียนค่ะนอกห้องเรียนอย่างเช่นเดี๋ยวจะเห็นว่ากิจกรรมหน้าเสาธงเราก็มีการบูรณาการกิจกรรมนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะให้เขาได้ตระหนักซึมซับเข้าไปว่าบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ามีโทษและมีพิษภัยไม่สมควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมัน มาตรการที่สองที่นำมาปฏิบัติก็คือว่าในส่วนของผู้ปกครองค่ะเราจะใช้กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะในการสื่อสารสองทางเพื่อที่จะให้รู้ว่าเราเนี่ยมีการดูแลป้องกันทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านช่วยกันป้องกันลูกๆนักเรียนไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้านะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะก็ยังมีกิจกรรม พบคุณครูของลูกๆในกิจกรรมการประชุมผู้ปกครองเพื่อที่จะได้มีการมารีแคปรู้กันอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้พฤติกรรมของลูกๆที่โรงเรียนเป็นอย่างไรและตอนอยู่ที่บ้านเป็นอย่างไร สองมาตรการไปเรียบร้อยแล้วส่วนมาตรการที่สามเป็นมาตรการที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะก็คือมาตรการทางด้านสังคมนะคะก็คือใช้ภาคสังคมค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันป้องกันและก็ปราบปรามบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเด็กๆในโรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้ปกครองและครูเครือข่ายผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนรอบบ้านเราเนี่ยแหละค่ะเป็นเกราะกำบังที่ดีที่สุดเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีการทำ เอ็ม โอ ยู ค่ะเป็นบันทึกข้อตกลงไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของระหว่างโรงเรียนนะคะแล้วก็ ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนต่างๆค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจค่ะว่าโรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดาของเราได้ทำการป้องกันและก็ปราบปรามเพื่อที่จะไม่ให้มีการบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาสู่ในโรงเรียนได้ง่ายจนเกินไปค่ะ
ครับและนี่คือกฎเหล็กของดอนเมืองจาตุรจินดาครับ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ก็เป็นกฎเหล็กของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดานะครับซึ่งดูน้องๆด้านภายในโรงเรียน
ค่ะ
ทีนี้แหละครับภายนอกก็จะเป็นประธานอสสเขตดอนเมืองซึ่ง เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเขามีนโยบายอย่างไรในการที่จะดูแลน้องๆภายนอกโรงเรียนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็สำหรับ ดิฉันประธานอสสเขตดอนเมืองนะคะ ในเรื่องของการดูแลเด็กนะคะ ในรอบโรงเรียนที่จะมาเข้าในชุมชนนะคะ เราเริ่มวางแผนตั้งแต่เด็กในชุมชนก่อน เราทำงานเชิงรุกมาก่อน โดยการป้องกันนะคะ ไม่ให้เด็กสูบบุหรี่ในชุมชน ซึ่งเราทำได้แล้วสำหรับเด็กภายนอกนะคะ ใกล้ในชุมชนที่ดิฉันอยู่มีโรงเรียนวัดดอนเมือง โรงเรียนดมจก็ถือว่าไม่ไกลกันมาก ตอนช่วงเย็นนะคะ ที่เด็กๆเลิกเรียน เด็กๆจะรวมกันมาเป็นกลุ่ม แล้วก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันเข้ามา ในฐานะที่เป็นอสสเราจะเฝ้าดูเลยว่าเด็กคนนี้มาจากโรงเรียนอะไร ดูแม้กระทั่ง ท้ายทะเบียนรถ เราคอยจับดูถ้าทะเบียนรถนี้มาบ่อยๆ เราเริ่มเข้าไปพูดคุยเข้าไปหาเด็กค่ะ เข้าไปหาเด็กที่เป็นกลุ่มๆทีละกลุ่ม จากนั้นไปสอบถามว่ามาทำอะไร บางครั้งก็ได้เห็นบุหรี่ไฟฟ้า ก็ได้อธิบายไม่ให้คำนำเข้ามาในชุมชน อธิบายถึงพิษภัยโทษภัยของยาเสพติด รวมถึงให้ดูโบรชัวร์เอกสารว่ามันร้ายแรงยังไง เด็กครั้งแรกๆยังไม่เชื่อค่ะ แล้วก็เป็นหลายโรงเรียนด้วย ก็พยายามเดินเข้าหาจนเด็กๆสนิท แล้วก็เริ่มกลัวนะคะ เริ่มระมัดระวัง หลังๆเด็กก็เข้ามาในชุมชนน้อยขึ้น เด็กก็จะบอกต่อละค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ภายในและภายนอกเข้มแข็งครับ ผลสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังผู้บังคับใช้กฎหมายครับ นั่นคือตำรวจนั่นเองครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ และขณะนี้ผมอยู่กับท่านรองสวปสนดอนเมืองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้กองครับ ตอนนี้เนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้เป็นยาเสพติดประเภทสองดอนเมืองเข้มขนาดไหนครับ ในการที่จะเอาจริงเอาจังกับบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ครับสำหรับเรื่อง บุหรี่ไฟฟ้าของสน.ดอนเมืองมี มีการระดมจับ ล่าสุด แต่ไม่ออกข่าวใหญ่ก็คือมีการจับเอเย่น
ครับ
สั่งเข้า แล้วถ้าทางปฏิบัตินี่เราไล่ทุกสายสายสืบสายตรวจ ถ้าเจอในด่านก็ก็ก็ถี่ขึ้นแต่ว่าตอนนี้ ผมเป็นครูตำรวจแดด้วยแล้วก็เป็นตำรวจชุมชนสัมพันธ์ด้วย
ครับ
ก็ออกบรรยายตามชุมชนแล้วก็โรงเรียนให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของบุหรี่ไฟฟ้าครับถี่ขึ้นเยอะ ตามชุมชนนี่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เข้าชุมชนนะครับ แต่ของโรงเรียนเนี่ยมันต้องเข้าอยู่แล้ว เป็น เป็นครูแดด้วยบรรยายยาเสพติดอยู่แล้วแล้วต้องเอาเรื่องนี้เข้าไปเสริม โรงเรียนนี้ผมก็มาบ่อย เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เป็นทั้งครู เป็นทั้งตำรวจ แต่บอกได้เลยนะครับว่าถ้าใครผ่านเข้ามายังเขตพื้นที่สนดอนเมือง มีบุหรี่ไฟฟ้าผู้กองแกวยี่สิบทันทีครับ
กับผมว่าที่ร้อยโทสุธิระเด่นครูรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นะครับขอนำกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ ว่าด้วยปัญหาบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้านะครับเป็นภัยร้ายแรงที่คุกคามอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายมีโทษต่อร่างกาย โดยเฉพาะหมู่เยาวชนที่เริ่มมีแนวโน้มการสูบเพิ่มขึ้นอันเนื่องมาจากความอยากลองนะครับพฤติการลอกเลียนแบบความต้องการเข้าสังคมนะครับ และก็เดี๋ยวนี้บุหรี่ไฟฟ้าเราที่นักเรียนเห็นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเจนไฟนะครับหรือว่า ทอยพอดที่มีรูปแบบในลักษณะเป็นตุ๊กตาของเล่นนะครับพกพาง่าย แล้วก็ ทำให้เราอยากรู้สึกว่าการสูบมากขึ้นนะครับเหมือนของเล่นจนเราแยกไม่ออกว่ามันเป็นสิ่งของอันตราย
เรียน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน คณะผู้บริหาร คณะครู และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือนักเรียนโรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดาทุกคนค่ะ บุหรี่ไฟฟ้าในสถานการณ์ปัจจุบันถือว่าเป็นมหันตภัยร้ายที่มีผลทำลายสุขภาพของทั้งเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายเน้นย้ำในเรื่องนี้อย่างเคร่งครัดเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายและใกล้ตัวนักเรียนเป็นอย่างมาก สำหรับงานในวันนี้ถือว่ามีความสำคัญมากเพราะจะเป็นการสร้างความตระหนักให้นักเรียนได้รับทราบถึงพิษภัยและโทษภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยในวันนี้จะได้มีการจัดให้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงซึ่งนับว่าเป็นภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งในการที่จะต่อสู้กับบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าโดยไม่ให้ส่งผลกระทบร้ายแรงที่ให้เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนในโรงเรียนและชุมชน วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเปิดกิจกรรมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงณบัดนี้ค่ะ
แล้วท่านผู้ชมครับ ที่ยืนอยู่ตรงกลางนะครับแทบจะไม่ต้องแนะนำนะครับ ว่าเขาเป็นใครพี่หรั่งร็อกเคสตราครับพี่หรั่งครับวันนี้เดินทางมายังโรงเรียนดอนเมืองจาตุรจินดานำอะไรมาฝากกับน้องๆที่ดอนเมืองจาตุรจินดาบ้างครับ
ก็ดูกันเองในภาพนะฮะโปรดติดตามครับ
ขอ ฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอ ทน ทุก รุกร้องหมกายใจ ขอ ฝ่าฟัน พร้อมภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่ แก้ไข ใน สิ่ง ผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตาย ไม่ เกียรติดำรง จะปิด ทองหลังองค์ พระปฏิมา ไม่ ท้อถอย คอยสร้างสิ่ง ที่ควร ไม่ เรรวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้น น้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดาย ชีวา ถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หามุ่ง
ไม้พดุงยุติธรรม อันสดใส
ต้องแรงๆ
ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็ปกป้องเธอ พ้องไทย
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลัง หากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าและธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป